ดูกันฟังก่อนนะ
นี่ทุกท่านสวัสดีครับนะตอนนี้เราก็ได้ของ
โดยปกติแล้ว
ทำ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 หน้าปกก่อน
แล้วจะเดินทางกลับพี่น้องโซเล่กัน
พี่บ่าว กับพี่เอกเนี่ยชวนชวนมา
ทำหน้าปกก่อน
เก็บแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ยากมาก
หึ
โอ้
เรื่องอะไร
ชวนมาทำคอนเทนต์เก็บดอกกระเจียวเนี่ย
ผมไม่ได้หรอก ผมทำดอกเจียว
พูดถึงเรื่องอะไร
ปกติพี่บ่าวจะไม่ค่อยมา
ไม่ใช่ผม
ชวน
อืม
มาตลอดเลย
แทบตายก็ไม่มาวันนี้เป็นอะไร
ไม่ผมทำหน้าปกก่อน
ทำไมคุณไม่พูดกับผมเลย
ทำอะไร
ผมหาเงินอยู่
ปกติคุณไม่ได้มีความอดทนเดินป่านานขนาดนี้นะ
ไม่ผมก็ตลอดเลยผมนะ
อืม
เหรอ
เออเห็นน้องให้กินผมก็หาเต็มที่เลย
อืม
เออนะ
ผมอยากกินบ้างคุณไม่เคยหาให้เลย
ก็แล้วแต่คุณ
คุณนายเองเป็น
หาเองบ่
ไม่น่าพูดนะคุณน้องไปไปครับไป
ไม่ค่อยอยากไปแบบว่าไปอาบน้ำแต่งตัวมารอก่อนเพื่อน
ไปไปไป
โอ้
เลย
รอกัน
ขนาดจะเข้าป่าคือไปอาบน้ำ
เดี๋ยวเล่าเล่าสู่กันฟัง
ว่า
เมื่อเมื่อกี้
อืม
ผมบอกว่าจะมีช่องช่องหนึ่งมาหาเรานะผมบอกชื่อช่องนี้แล้วเขาสักพักเขาเข้าไปดูในโทรศัพท์แป๊บนึงนะผมไปอาบน้ำก่อน
อืม โอ้โห
แล้วสักพักทาแป้งมา
ย
เออ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมา ผม ผมผมขำใหญ่เลยเฮ้ยมัน
เราไปเอารถเราไปเอารถรถเราอยู่พุ้น
เราเขินเราเขินเราเขิน
ตายแล้วเอฟ
แล้วพี่น้อง <laughs> อายค่อยไปแล้วคุณพี่น้องเข้าป่าแล้ว
ซี
นี่เด้อตามเมืองจะจะขี่ไปคุณไหน
ลบเข้าป่าแล้ว เออ
ส่วนส่วนอันนี้
เออ
เขาบอกว่าเขามีธุระผมไปผมไปบอกเขาถึงบ้านเขา
เออเออ
อืม
มีธุระเขาไม่ว่าง
เออ
เขาต้องไปรับลูกที่โรงเรียน
อืม
เออ
สักพัก พูดพลาดมาเลย
ตามหลังมาเลย
ใช่ผม
ผมได้ยินชื่อช่องแล้ว
เจ้าก็เลยรีบมา
อืมมาเลย เพราะผมเคยดูเคยดูเคยดูผมเคยเข้าไปดู
ปกติชวนยากนะ เขาก็จะอ้างตอนแรกที่เขาผมบอกอ่ะเออไปที่บ้านผมด่วน
อืม
เขาบอกว่าเออไม่ว่างไปรับลูก
เออ
สักพักก็โอ้ยางรถรั่ว
เออ
สักพัก
<laughs>
รถมาเลย
รถล่วงเลย
รถลวกเอามา
เจ้าคิดดู คิดเอา
โอ้ได้แล้ว รถลวกก็ขี่มาโอ้จริงขี่มาจริงเนาะโอ้ตายแล้วพี่น้องไม่เราก็อยากมาร่วมงานอยากมาดูอยากมาอะไร
อยากทำความรู้จัก
เอ อประมาณนั้น เออเจ้าก็ได้
ดี
ขาย
เออ
นะอ่ะ
กันเอง
เออ
ไปเรียนเชิญขึ้น
แน่แต่
ไปไปไปครับผม
รถครับเดินทาง
ไปค่ะ
อ่าเชิญจ้าเชิญจ้า
เออเปิดประตูให้ด้วยนะ
เฮ้ยลักลักเลย
เออ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับผม
เออขอบคุณค่ะ
โอ้เปิดประตูด้วยเหรอ
เอ
โอ้ไอ้ยอสุดยอดจริง
อน้องเขาถือแว่นอยู่ไม่สะดวก
เออ
เรียบร้อยนะ
จริงอะไรจริง
จ้า เอา
เดินทางนะท่านผู้ชม
เอาเอา
อันนั้นคนดำอีกคนหนึ่งเนี่ยไปไหน
เอามาเรา บอลไม่เข้าข้างในบ่
บน
ไม่เข้าข้างในบอลไม่รู้บ่
เป็นไรหรอกขี้เกียจ
ฝากคลิปไว้เท่านี้นะเอฟ
บ่เอา
ซี สวัสดีครับ
มันไม่ไกลอ่ะนะ
ไม่ไกลเนาะมันแป๊บเดียวเนาะ อ่าทุกท่านตอนนี้เราก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ หลังจากที่อ่า ได้ของไปเยอะเลยนะครับทั้งกระเจียว
ได้กันหมดแล้ว
ทั้งสมุนไพรได้มากัน ถือว่าของอยู่ของกินของประดับได้เพียบเลยพี่น้องนะครับเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับ นะครับออกจากป่าลึก ซึ่งเป็นป่าที่ลึกมากนะครับ
แอบอเมซอน
<laughs> นะเป็นป่าที่ หน้าถ้าหน้าเห็ดเนี่ยแถวนี้จะคนเยอะนะครับพี่น้องเห็ดเยอะเห็ดออกหลายเห็ดละโงกซึ่งมันก็อีกสักประมาณสักเดือนสองเดือนนี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ หน้าฝนมานี่เห็ดแถวนี้นี่โอ้โห นะคนเข้าป่าเข้าออกเป็นเล่นๆฮะ
ไม่ทันแล้ว
ไหนอยู่ในนั่นบ่
ตอนนั้นน่ะ
เยอะเนาะ
แถวนี้หลาย
เออ
ยังหนุ่มๆอยู่เลย
เออ เต็มตะกร้าแล้วนี่
อืม
อันที่เต็มนะไม่ได้เต็มกระเจียว
<laughs> เต็มเต็มไอ้ดอกไอ้สมุนไพร เนี่ย
สมุนไพรฆ่าผี
พระอาทิตย์ก็ใกล้จะอัสดงแล้วทุกท่าน พวกเราก็กำลังจะเดินทางออกจากป่า หวังว่าจะมีความสุขและก็เพลิดเพลินกับนะครับพวกเรานะครับ เรานะครับทุกๆคนก็ ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับจะเดินทางกลับเร็วพนอง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ